รู้หรือไม่นะครับเงินสงเคราะห์บุตรบวกเงินอุดหนุนบุตรนะครับรับถึง2ต่อรวมเงินช่วยเหลือ 100,800 บาทนะครับสำหรับบุตร1คนนะครับตลอด6ปีนะครับ รวม6ปีแล้วนะครับ 100,800 บาทนะครับต่อบุตร1คนนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าไอ้เงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยเรารู้กันแล้วนะครับแล้วไอ้เงินอุดหนุนบุตรนี่คืออะไรนะครับ มีความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับปูพื้นฐานกันก่อนว่าเงินกรณีสงเคราะห์บุตรเนี่ยนะครับมันอยู่ในมาตรา 33 กับมาตรา 36 นะครับซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนนะครับจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีนะครับ เหมาจ่ายเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คนนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่น นะครับมีอายุแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์นะครับจำนวนคราวละไม่เกิน 3 คนนะครับนะนี่คือเงื่อนไขของการเกิดสิทธิ์ของสงเคราะห์บุตรนะครับคราวนี้เงินอุดหนุนบุตรนะครับของพมจ.นะครับ คืออะไรก่อนอื่นนะครับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับ เป็นโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นหนึ่งในสวัสดิการที่รัฐนะครับจะช่วยแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดให้กับครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยนะครับไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับเพื่อให้เด็กได้รับการช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพที่ดีช่วยให้เด็กได้รับสิทธิด้านการอยู่รอดและการพัฒนาตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือพม.หน่วยงานที่ดูแลนะครับโครงการนี้จะจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองเป็นจำนวนเงิน600 บาททุกเดือนลงทะเบียนครั้งเดียวก็ใช้สิทธิ์ได้ตลอดจนอายุ 6 ปีนะครับ ซึ่งสิทธิ์ของพมจ.เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะครับจะเป็นใครก็ได้ขอแค่มีสิทธินะครับ ก็คือครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับส่วนเงินสงเคราะห์บุตรในประกันสังคมต้องอยู่ในมาตรา 33 3 39 นะครับแล้วก็ 40 ในทางเลือก 3 นะครับ ซึ่ง 33 39 จะได้ 800 บาท มาตรา 40 ทางเลือก 3 จะได้ 200 บาทนะครับหน่วยงานความรับผิดชอบนะครับจะเป็นกองทุนประกันสังคมกระทรวงแรงงานส่วนพม.จะเป็นกระทรวงการพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์เดี๋ยวผมไปบอกวิธีการลงทะเบียนให้เสร็จสรรพไม่ต้องกลัว สิทธินะครับจำนวนบุตรที่ขอใช้นะครับสิทธิ์3คนต่อครั้งอันนี้ไม่จำกัดนะครับจะมีกี่คนก็สามารถขอได้ผู้ปกครองของเด็กที่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือจากเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจำนวน600 บาทนะครับสามารถรับเงินสงเคราะห์บุตรจำนวน800 บาทได้อีกนะครับรวมเป็น 1,400 บาทต่อเดือนหากมีคุณสมบัติตรงตามหน่วยงานก็คือสามารถรับได้2ต่อเลยนะใครอยู่มาตรา 33 นะครับเป็น ผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็มีบุตรหลานของคุณก็สามารถยื่นได้เลยนะครับแล้ว คราวนี้นะครับคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ เด็กมีสัญชาติไทยพ่อแม่มีสัญชาติไทยหรือพ่อหรือแม่มีสัญชาติไทยและเกิดจนถึง6ปีบริบูรณ์อาศัยอยู่กับผู้ปกครองผู้ปกครองที่สามารถลงทะเบียนได้ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยเป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะเด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยคือสมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 39 40 ก็สามารถลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนบุตรได้ด้วยนะหากได้เฉลี่ยรายได้นะครับต่อปีไม่เกินเกณฑ์และคุณสมบัติตรงตามด้านบนเนี่ยนะครับ ตรงตามด้านบนเนี่ยนะครับแล้วรู้ได้ไงว่าครอบครัวเรามีรายได้เฉลี่ย ไม่ถึงนะครับลองคำนวณดูนะรายได้เฉลี่ยของครัวเรือนเท่ากับรายได้รวมกันของสมาชิกครอบครัวเด็กแรกเกิดหารจำนวนสมาชิกครอบครัวเด็กแรกเกิดนั่นเองนะครับ สามารถมายื่นได้เลยนะครับจำนวนสมาชิกครอบครัวเด็กแรกเกิดที่นำไปคำนวณ นะพร้อมแล้วก็ไปลงทะเบียนมาขอ ไปลงทะเบียนได้เลยนะครับจะมาขอสิทธิ์ย้อนหลังไม่ได้นะเพราะนั้นถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้สิทธิ์นะครับสามารถไปลงทะเบียนขอได้นะครับไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ไปลงทะเบียนขอได้เลย คราวนี้เอกสาร8เอกสารที่สำคัญนะครับก่อนจะไปถึงว่าต้องไปลงทะเบียนที่ไหนนะครับ1เลยแบบคำขอลงทะเบียนดร01นะครับแบบรับรองสถานะของครัวเรือนดร02บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองสูติบัตรเด็กแรกเกิด5สมุดบัญชีเงินฝากหรือหมายเลขพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนจะใช้รับเงินนะครับบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยบัญชีเงินฝากเผือกเรียกธนาคารออมสินบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร6สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเฉพาะหน้าที่1ที่มีชื่อของ หญิงตั้งครรภ์กรณีสมุดสูญหายให้ใช้เฉพาะสำเนาหน้าที่1พร้อมให้เจ้าที่สาธารณสุขนะครับบันทึกข้อมูลและรับรองสำเนา7นะครับกรณีเป็นลูกจ้างประจำหน่วยงานของรัฐและเอกชนต้องมีสลิปเงินเดือนหรือเอกสารหลักฐานที่นายจ้างลงนาม8สำเนาเอกสารหรือบัตรข้าราชการนะครับเจ้าที่ของรัฐหรือเอกสารอื่นใดที่ผู้รับรองใช้แสดงตนเพื่อใช้ยืนยันรายได้ ผู้รับรองคนที่1นะครับอาสาสมัครสาธารณสุขประธานชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้รับรองคนที่2ผู้อำนวยการเขต ปลัดเมืองนะครับพัฒนาหรือข้าราชการที่ปลัดเมืองพัฒนามอบหมายให้ปลัดเทศบาลหรือข้าราชการที่ปลัดเทศบาลมอบหมายให้นะครับอันนี้เฉพาะ เอกสารและบัตรข้าราชการนะครับเจ้าที่รัฐนะ ของเราเนี่ยถ้าเป็น หน่วยงานของเอกชนก็ใช้สลิปเงินเดือนหรือเอกสารรับรองใช้เอกสารอย่างละ1ฉบับและรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ อ๋อต้องเตรียมด้วยนะไอ้ข้อ8เนี่ยต้องเตรียมเอกสารรับรองด้วยนะว่าเป็น รับรองตัวตนนะครับแล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนเนี่ยต้องใช้เอกสารฉบับจริงเท่านั้นในการยืนยันนะครับเมื่อเอกสารพร้อมแล้วไปลงทะเบียนที่ไหนนะครับหลังจากผู้ ปกครองเตรียมเอกสารลงทะเบียนพร้อมรับสำเนาถูกต้องแล้วให้นำเอกสารไปยื่นลงทะเบียนได้ที่พื้นที่แรกเกิดนะครับ ของผู้ปกครองที่อาศัยจริงไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครลงทะเบียนที่สำนักเขต เมืองพัทยาลงทะเบียนที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนที่องค์กรบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลวิธีการลงทะเบียนนะครับถ้าเคยลงทะเบียนแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องมาลงทะเบียนใหม่เพราะจะได้รับโอนต่อเนื่องจนถึง6ปีกรณีไม่เคยลงทะเบียนนะครับต้องไปลงทะเบียนก่อนหรือเพิ่งคลอดบุตรหากเช็คคุณสมบัติแล้วว่าผ่านทุกข้อก็สามารถไปลงทะเบียนได้ตามสถานที่รับลงทะเบียนที่เปิดรับนะครับ มาดู ขั้นตอนการลงทะเบียนทำอย่างไรนะครับ 1. ผู้ปกครองยื่นเอกสารนะครับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุนณหน่วยงานใกล้บ้าน 2. หน่วยงานรับลงทะเบียนตรวจสอบเอกสาร 3. หน่วยงานรับลงทะเบียนประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์15 วัน 4. หากไม่มีผู้คัดค้านเจ้าหน้าที่จะบันทึกข้อมูลเข้าระบบ 5. กรมกิจการเด็กและเยาวชนประมวลผลรายชื่อผู้มีสิทธิ์และส่งให้กรมบัญชีกลาง 6. กรมบัญชีกลางส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ์ให้กรมการปกครองเพื่อตรวจสอบสถานะรายบุคคล 7. กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชี ให้ผู้มีสิทธิ์นะครับปัจจุบันโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ 8. กระทรวงสาธารณสุขติดตามประเมินผลพัฒนาการเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนไปนะครับ เพราะนั้นผู้ปกครองเด็กนะครับจะได้รับเงินอุดหนุนนะเด็กแรกเกิด600 บาทนะครับของพม.นะครับของพมจ.นะครับ600 บาทบวกกับเงินสงเคราะห์บุตรในกรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา 3339 หรือ 40 ทางเลือกที่ 3 ทางเลือกที่ 3 มันจะได้แค่200นะครับ สำหรับมาตรา 33 กับ 39 จะได้ 800 รวมกันเป็น 1,400 บาท และได้รับถึง 72 งวดนะครับ 72 งวดคือ 6 ปีพอดีนะครับ ก็เท่ากับ 100,800 บาทต่อคนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีสิทธิ์นะครับ ใครมองเห็นแล้วว่ามีสิทธิ์แน่นอนนะครับ ไปยื่นขอลงทะเบียนได้เลยนะครับ ก่อนจากการฝากเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ @SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เพื่อเข้าไปเช็คสิทธิ์ประกันสังคมได้เลยนะ เช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ เข้าไปดูในนี้ได้เลยนะ ใครอยากเห็นเงินสมทบชราภาพของคุณนะครับ ก็เข้าไปดูได้ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีจะตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอน